สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับ คัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้แนวทางดับ 10 ล่างนะครับ ตรงนี้แนวทางดับ 10 ล่างมาดูในส่วนของสูตรนะครับ มีเข้าและมีหลุดสถิติตั้งต้น1ธันวา66นะครับใช้หลัก 10 ล่าง 10 ล่าง 10 ล่างนะครับ 10 ครั้งที่ 2 หน่วยครั้งที่ 2 10 ครั้งที่ 4 บวก 2 คงที่ 10 ล่าง 10 ล่าง 10 ล่าง 10 ครั้งที่ 2 หน่วยครั้งที่ 2 10 ครั้งที่ 4 บวก 2 คงที่นะครับ 1 2 3 นะครับ3บวก4เป็น 7 นะครับ 7 นะครับ เอา 7 ตั้งนะครับนะก็จะเป็น 6 6 เป็น 12 7บวก2นะครับ เป็น 9 นะครับ9บวก2เท่ากับ 11 นะครับ ก็คือ 1 ดับมาที่ 9 1 ดับอยู่1ธันวานะครับ16ธันวาตรงนี้ 8 หลุด แล้วก็ 30ธันวา5ดับมาที่ 8 5 ดับอยู่ 17 มกราคม 67 3 ดับมาที่ 6 3 ดับอยู่ 1 กุมภา7ดับมาที่ 0 7 ดับอยู่ 16 กุมภา5ดับมาที่ 4 5 ดับอยู่นะครับ 1 มีนาครับผมก็จะเป็น 4 ดับมาที่ 7 4 ดับอยู่ 16 มีนา 3 ดับมาที่ 7 3 ดับอยู่ 1 เมษา4ดับมาที่ 9 4 ดับอยู่ 16 เมษา2ดับมาที่ 7 2 ดับอยู่ 2 พฤษภา2ดับมาที่ 1 2 ดับอยู่ 16 พฤษภา7ดับมาที่ 6 7 ดับอยู่ 1 มิถุนา8ดับ 8 ดับมาที่ 4 8 ดับอยู่นะครับ16 มิถุนา7ดับมาที่ 3 7 ดับอยู่ 1 กรกฎาคม0ดับมาที่ 8 0 ดับอยู่ 16 กรกฎาคม2หลุดนะครับ 1 สิงหา1ดับมาที่ 4 1 ดับอยู่ 16 สิงหา7ดับมาที่ 2 7 ดับอยู่ แล้วก็ 1 กันยานะครับผม 3 ดับหลัก 10 ล่าง เป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้ สวัสดีครับ